วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิตเก่า และนิสิตคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องในโอกาสเทศกาลวันเข้าพรรษา ปี 2568 ในการนี้ทรงปลูกต้นไม้จำนวน 5 ต้นประกอบด้วยต้นรวงผึ้ง ต้นพุดผา ต้นไผ่ภูพาน ต้นส้มแก้วสมคิด และต้นนนทรีสำหรับกล้าไม้ต้นนนทรีมาจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้น ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน 9 ต้น ไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณบริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2506 โดยต้นนนทรีเป็นไม้ยืนต้นมีอายุยืนใบเขียวตลอดทั้งปี ลักษณะใบเป็นฝอยคล้ายใบกระถิน ดอกสีเหลืองประปรายได้สีด้วยสีขาวทนทานต่อสภาพทุกอากาศ โดยศูนย์รวมพันไม้เกียรติประวัติไทยนี้อยู่บริเวณอนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นการรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษา เป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติภูมิของความเป็นไทย และเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของบุคคลและสถานที่ในประเทศไทย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนและทรงปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นสิรินธรวัลลี และต้นกันไผ่มหิดล เมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2540 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการด้านต่างๆ อาทิ นิทรรศการการติดตามสถานภาพประชากรนกเงือกและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของระบบนิเวศป่าดงดิบเขาในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทย และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันดำเนินงาน เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในป่าดงดิบเขาที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เหลืออยู่ในประเทศไทยโดยจะทำโครงการศึกษาวิจัยนี้เป็นเวลา 2 ปี เน้นนกเงือกคอแดง เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดงดิบเขา รวมถึงสถานภาพนกเงือกอีก 5 ชนิด ได้แก่นกกก นกเงือกสีน้ำตาล นกแก๊ก นกเงือกกรามช้าง และนกเงือกกรามช้างปากเรียบ กับสัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญอีก 12 ชนิด ทำการเดินสำรวจเพื่อการศึกษากระจายในพื้นที่ ด้วยการพบเห็นตัวโดยตรง บันทึกเสียงร้องจดบันทึกร่องรอย พืชอาหารของสัตว์ป่า และปัจจัยที่มีผลต่อความอยู่รอดของสัตว์ป่า พื้นที่ศึกษาครอบคลุมป่าดิบเขาระดับสูงของผืนป่าตะวันตก ตั้งอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ 5 แห่งได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง และอุทยานแห่งชาติแม่วง และนิทรรศการโครงการอุทยานการแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เวชศาสตร์การเกษตร ชีวนวัตกรรม จัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 2 กุมภาพันธ์ 2566 มียุทธศาสตร์ด้านการบูรณาการศาสตร์สุขภาพ และนวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและสังคม โครงการนี้ประกอบด้วย คณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และจัดตั้งโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ขนาด 400 เตียง เน้นด้านเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรม เชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตร อาหาร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อม ไปสู่การแพทย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชีย เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์ รองรับสังคมผู้สูงอายุ และการเกิดโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 10:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซียและสำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและทุนไปทำวิจัยระยะสั้น โอกาสนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย